รอบตัวคุณเต็มไปด้วยคนงี่เง่าหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่ว่ามันเป็นเพราะบุคลิกภาพของเราแตกต่างกันแบบสุดขั้ว ซึ่งเขาแบ่งออกเป็นสีหลักๆครับ คือสีแดงครอบงำ สีเหลืองร่าเริง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ คราวนี้แต่ละสีจะบอกว่ามีลักษณะที่ดึงดูดทำให้เราปวดหัวได้แตกต่างกัน อย่างแรกเช่นสีแดงอาจจะเป็นคนที่แบบโหดตรงเกลียดความล่าช้า แต่ถ้าเกิดสีเหลืองจะเป็นสายที่พูดมากสนุกสนานเอาฮา แต่พอเป็นสีเขียวอ่ะจะกลายเป็นคนแบบสบายๆหย่อนๆง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินจะกลายเป็นพวกละเอียดกลัวผิดกลัวพลาด ซึ่งไอเดียเด็ดอะเราว่าไม่ใช่เรื่องของคนงี่เง่าแค่ยังสื่อสารกันไม่เป็น เขาสอนให้เรารู้จักสีของคนอื่นก่อน คือถ้าเกิดว่าเจอคนสีแดงอะก็ให้ตรงประเด็นไปเลย แต่ถ้าเกิดเจอสีเหลืองเราก็ต้องแบบเพิ่มความสนุกเพิ่ม energy ถ้าเป็นสีเขียวอะต้องเน้นให้กำลังใจเขาหน่อย แต่ถ้าเกิดสีน้ำเงินน่ะคุณต้องเอาข้อมูลมาเสนอเขาเวลาคุยกัน คือจะบอกว่าในเล่มนี้มีเคสฮาๆด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเจอคนหกล้มนะ สีแดงจะสั่งให้รีบจัดการเลยว่าจะช่วยยังไง สีเหลืองเดินผ่านแล้วก็ลืมไปเลย คือสีเขียวก็จะอึ้งไปหนึ่งวิก่อนมึงว่าเอ้ยอึ้งเสร็จกูจะทำไงดีวะ แล้วก็สีน้ำเงินน่ะจะเริ่มวิเคราะห์สาเหตุว่าเขาล้มเพราะอะไร คือถ้าเกิดเรารู้ว่าเราสีอะไร ก็จะช่วยให้เราอะปรับตัวแล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้ดีเหมือนกัน หนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นเหมือนคู่มือปรับตัวให้คนเข้าใจเราคนรอบข้าง แล้วก็แก้ความขัดแย้ง ปักตะกร้าไว้ละ คุณอยากรู้ตัวเองเป็นสีอะไรอะแนะนำให้ซื้อ